สวัสดีครับพี่น้อง ชาวชมรมคนนิยมยิงปลา ด้วยปืนหนังกระติกครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องการทำ สีด้ามปืน หรือเรียกว่าการทายูรีเทน นะครับ ก่อนอื่นพี่น้องก็ทำด้ามปืนขึ้นมานะครับ ทำขึ้นมาก่อน นะฮะ จากนั้น เราก็จะทำการยิงทดสอบก่อนนะครับก่อนที่จะขัดจะทานะฮะ ว่ามันจะ ยิงได้เข้าเป้าเข้าที่เข้าทางไหม ถ้ามันยิงดีเข้าที่เข้าทาง ก็ค่อยขัดค่อยทานะครับถ้ามันยิงไม่ดีมันไม่เข้าที่เข้าทางมันไม่ใช่ ปืนที่ดีเราก็ เอาไปทำฟืนทำฟืนมันซะ นี้ไม้มะขามเทศนะครับ เป็นไม้ที่มีเนื้อกำลังดีนะครับคือไม่แข็ง ที่มีน้ำหนักมากจนเกินไปนะครับน้ำหนักเท่าๆกับ ไม้นอกนะครับ แล้วก็ความแข็งก็ ใช้ได้พอทาแล้วนี่ก็คือ ไม่ ไม่มีรอยขูดขีด ง่ายนะครับ เป็นไม้เนื้อดี นะฮะแต่ต้องเอาแก่ๆนะครับถ้าไม่แก่แล้วมันจะบิดมันจะงอ มันจะไม่ตรงนะครับ แล้วก็อย่าเอาตรงที่มันเป็นไส้นะฮะ ให้เลื่อยเอาเฉพาะตรงเปลือกๆอย่าไปเอาตรงกลางตรงกลางมันคอยจะเป็นไส้แล้วมันคอยจะแตกง่ายนะครับไม้แตกทีหลัง แต่ขัดแล้วสวยครับทาแล้วก็สวย นะฮะเอาละเราจะมายิงดูก่อน พอดีลูกดอกผมก็ อันนี้ผมทำเป็นปืนยิงหนูนะครับปืนยิงหนูจะไม่มี เราจะไม่ใส่ขานะครับ เพราะถ้าใส่ขาแล้วเวลายิงในป่าองป่าอ้อยมันจะเกะกะนะครับ เวลาเราแหย่เข้าไปใน พงหญ้ามันจะติดนะครับ เราก็จะใช้แค่อย่างนี้ ก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปในดงอ้อย หรือในป่าหญ้ารกๆที่มองเห็นหนูนิดหน่อยก็แหย่เข้าไปยิง พุงมันได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้ ก็ยิงได้อเนกประสงค์นะครับ ยิงชะโดในกอไม้ไผ่นะครับกอไผ่นะที่หนาๆแน่นๆนะ ถ้ามีขามันก็แหย่เข้าไปไม่ได้ ในพุ่มนะครับเป็นปืนยิงในพุ่ม ก็สามารถที่จะแหย่เข้าไปได้ อันนี้ยังไม่เสร็จดีครับยังขัดไม่เสร็จ เดี๋ยวค่อยพูดกันเรื่อง ขัดทานะครับตอนนี้ ทดสอบยิงดูก่อนยิงไม่ดีเป็นฟืน ยิงดีเป็นปืนเดี๋ยวไปหาลูกก่อนนะครับ ลูกยิงหนูผมจะทำเป็นลักษณะนี้ครับ ยิงปลาไหลในรูก็ได้เอาเหยื่อไปวางที่ปากรูพรโผล่ขึ้นมายิง นะครับ ไม่มีเงี้ยงนะแต่รับรองว่าไม่หลุดเพราะเวลาเรายิงเข้าไปนะครับจากเดิมมันแผลใหญ่ใช่ไหม แต่พอยิงเข้าไปแล้วมันจะเป็นแผลเล็กมันจะมันจะหนีบนะครับตรงนี้มันจะหนีบเนื้อไว้เลย ยิงชะโดใหญ่ๆยิงคอต่อหรือยิงมันจะไม่หลุดนะครับมันจะหนีบตรงนี้มันจะหนีบเนื้อปลาเข้ามา หนีบเข้ามาชนิดที่เรียกว่าเวลาถอดต้องเอาตีนเหยียบ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้มายิงดู ไกปืนผมจะทำอย่างนี้นะครับ เวลาอุบัติเหตุขึ้นมามันซ่อมง่ายมองเห็นว่าเกี่ยวหรือยัง ถ้าชนแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรากดนิดหน่อย เห็นไหมครับ ไกมันจะขึ้นมาล็อก บางคนทดสอบยิงสิบเมตรยี่สิบเมตรบ้ายิงปลาก็มองไม่เห็นหรอกสิบเมตรยี่สิบเมตรนู่น อย่างเก่งก็แค่ห้าเมตรหกเมตรยิงหนูก็ หนูก็คงจะอยู่แค่ปลายปลายปืนนะห่างออกไปสักคืบสักศอกแค่นั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้น หนังยางผมก็จะนิ่มๆไม่แข็งปังนะฮะเพราะว่าไม่ใช่ปืนสำหรับยิงไกลนี่เป็นปืนยิงใกล้นะครับเอาลองดูครับประมาณสี่เมตร อ่ะพี่น้องจะเห็นเป้าผมหรือเปล่าไม่รู้นะ แรงครับ ก้อนอิฐกระทุงกระเทือนเลย อ่ะนี่ครับคือรอยที่มันปักเข้าไป นะ หัวนกพอดีเห็นไหมครับ นี่นะครับแล้วก็ไปชนอิฐบล็อกข้างหลัง ก็แสดงว่าปืนนี้โอเคใช้ได้ยิงได้นะครับ รับรองหนูตายแน่นอน ทีนี้เราก็จะมาขัด นะครับขานี้ไม่ใช้เพราะเป็น ปืนสำหรับ แหย่เข้าไปในพุ่มในพง ก่อนอื่นเราขัดขึ้นรูปก็ใช้ หินเจียนะครับการใส่ใบเจียผมก็เคยสาธิตพิธีแล้วนะฮะ ถ้าใส่ไม่เป็นมันจะขาดนะครับ ตัดเป็นแฉกๆเห็นไหมครับ ใช้หินเจียบางที่มันเป็นเบ้าเนี่ยลอง ใส่เข้าไปนะครับทีนี้เราจะขัดขึ้นรูปแบบไหนก็ได้ ส่วนเขาส่วนวงส่วนเว้าส่วนแหว่งอะไรก็เข้าไปได้หมดนะครับ ลักษณะนี้ พอได้รูปเรียบร้อยแล้วเราก็จะขัดด้วยกระดาษทราย อันนี้สำหรับขัดที่มันเว้าๆแหว่งๆอย่างนี้นะครับ ทำร่องนิ้วแบบนี้ก็ใช้อันนี้ขัด เห็นไหมครับ เห็นไหม แต่ถ้าหากว่าเราจะขัดพื้นเรียบ ก็ใช้ไม้แบนๆธรรมดานี่แหละครับห่ออีกชั้นหนึ่งแล้วก็ขัด วิธีทาเราก็จะทาครั้งแรกนี้เราจะทาลุยเลย ทาลุยไปเลยนะครับ ไม่ต้องฟังเสียงแล้วก็ทิ้งเอาไว้สัก ให้ดีก็หนึ่งวันนะครับ ให้มันแห้งดีแล้วเราก็มาขัดเก็บ ขัดทิ้งเลยนะครับให้เป็นสีขาวขัดทิ้งไปเลย เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เสี้ยนไม้ที่มันดีดตัวขึ้นมาเนี่ย มันเรียบมันหมดไป แล้วร่องทั้งหลายแหล่ที่มันเป็นร่องอยู่ในเนื้อไม้นี่ เราก็ขัดแล้วมันจะเต็ม พอเราทารอบสองนี่มันจะขึ้นเงา แต่ด้ามปืนเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำให้มันเงานะครับพอเราทาเสร็จเรียบร้อยกลับว่ามันโอเคแล้วเนี่ย พอมันหมาดๆยังไม่แห้งดีนะครับยังมีความหนืดๆอยู่บ้างใช้อุ้งมือนี่ครับลูบเลยนะฮะ ลูบอย่างนี้นะฮะลูบไปเลยนะครับลูบให้ทั่วลูบให้หมด เพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ให้มันเงามากให้มันเหมือนกระด้ามปืนนอกมันจะไม่เงานะครับมันจะไม่เงาแต่มันไม่ถึงกระด้าน นะฮะ เพื่อไม่ให้มันเงาถ้าเงาวาบเนี่ยมันเป็น ไม้แทงบิลเลียดละมันไม่ใช่ด้ามปืนละนะฮะ อันนี้ก็คือเทคนิควิธีทานะครับ ทาลุยไปก่อนรอบแรก ปล่อยให้แห้งสักสิบสองชั่วโมงหรือหนึ่งวัน มาขัดทิ้งขัดให้เป็นสีขาวไปเลยนะครับให้ขึ้นขนขาวหมดเลย เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาทาวิธีทาไม่ต้องใช้แปรงนะครับครั้งที่สองกับครั้งที่สามเนี่ย เราจะใช้ผ้ามาพับ นะครับ ใช้ผ้าเศษอะส่วนมากผมจะใช้ผ้าฝ้ายนะฮะ หรือผ้าแบบนี้มันคอยจะเป็นขน พันนิ้วมือแน่นๆนะครับพันเสร็จแล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมาแล้วก็พับ มันก็จะมีขอบใช่ไหมผมไม่มีผ้าที่จะสาธิตให้ดู นะฮะ ผมเสร็จแล้วเราก็จุ่มน้ำจุ่มยูรีเทน ครับค่อยๆทาไปทางเดียวนะฮะทาไปทางเดียว นะครับทาไปทางเดียว มันก็จะสวยขึ้นมาถ้ามันไม่สวยก็กระดาษทรายละเอียดขัด นี่หมายถึงทาครั้งที่สองนะครับแล้วก็ทิ้งให้แห้งไม่นานมันก็แห้งแล้วครับครั้งที่สองนี่ไม่เหมือนครั้งแรก แล้วเราก็มา ขัดด้วยกระดาษทรายละเอียดให้มันเป็นผงสีขาวเนียนไปจนหมดนะครับ แล้วเราก็พับผ้าเหมือนเดิมนะครับ นะฮะพับผ้าเหมือนเดิม พับมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พับแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ จุ่มแล้วเราก็เช็ด เช็ดเช็ดเช็ดพอมันหมาดมาสักพักหนึ่งแล้วก็เอามือลูบ เอามือลูบนะครับ ลูบลูบแน่นลูบแรงๆเลยนะครับกดแรงๆแล้วลูบไป ลูบไปทางเดียวนะครับ แล้วมันจะเรียบ แล้วมันจะไม่เงามาก มันจะเป็นด้ามปืนไม่ใช่ไม้แทงบิลเลียดนะครับถ้าไม้แทงบิลเลียดนี่ เขาจะต้องเอาหนาแล้วก็เอาเงานะครับแต่ของเราเป็นด้ามปืน มันไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์นะครับ คลิปหน้าผมจะพูดถึงลักษณะทรงด้ามนะครับ อันนี้เรียกว่าทรงลูกกดกำคอ แล้วมันก็จะมีทรงหลังม้านะครับ แล้วก็จะมีปืนแบบชนิดที่เรียกว่าท้ายตรงที่เรียกว่า sniper ทำไมด้ามเหล่านั้นถึงต้องออกแบบมาเป็นแบบนั้น มันมีประโยชน์อย่างไร รอดูคลิปหน้านะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมปืนถึงมีหลายรูปหลายแบบด้ามปืนนะฮะ แล้วมันใช้ประโยชน์แบบไหนอย่างไร เหมาะกับวิธีการยิงแบบไหนนะครับ อันนี้มันเกี่ยวมือเราอยู่ได้นะครับ เพราะเรามันจะยิงในมุมก้มลงนะมุมต่ำนะฮะ ส่วนด้ามมุมสูงมันจะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คลิปหน้าครับ รอ รอดูนะฮะว่าทำไมด้ามถึงมีหลายรูปหลายทรงนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ คิดว่าคงถูกใจหลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ต้องโทร ไม่ต้องติดต่อเข้ามานะครับ ผมไม่มีเวลานะฮะ ผมแค่ชอบเฉยๆ ไม่ได้ทำค้าทำขายอะไร ปกติเป็นช่างปืนจริงนะครับ ไปถามชื่อผมในวังบุรพารู้จักทุกคนนะครับ เดี๋ยวนี้เลิกแล้วล้างมือในอ่างน้ำมันเบนซินเรียบร้อยนะครับ ไม่เอาละ เพราะว่ามีธุรกิจทางอื่นทำอยู่ไม่ว่างนะครับ แต่ชอบ ชอบปืนผาหน้าไม้ ชอบเข้าป่าชอบล่าสัตว์ชอบยิงนกยิงหนูยิงปูยิงปลาอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับ